นั่งตามสบายนะจ๊ะ ยามเช้าถึงเป็นช่วงสั้นก็เป็นโอกาส ที่เหมาะต่อการ เติม ปรมัตถธรรมนะจ๊ะ ธรรมะของพุทธองค์เป็นเรื่อง ลึกซึ้ง บางอย่างเกินวิสัยการยังตรึก เกินการคิด ที่จะเข้าใจมันได้หรือ ที่จะเข้าถึงมันได้นะ แต่ก็เป็น เรื่องราวที่ ควรแก่การ ศึกษา อย่างน้อยก็ยังจะเป็น ข้อมูลเป็นสัญญาเป็นปริยัติ เมื่อเราจะมีการปฏิบัติ แล้วก็จะมีแผนที่ไว้หนึ่งฉบับ ไว้สำหรับตรวจตรา ตัวเราเองว่าเรากำลัง เดินไปถึงตรงไหนกำลังเจออะไรกันอยู่นะ ก็พูด ค้างเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องสุญญตา เติมเต็มความ รู้เรื่องสุญญตาให้กว้างยิ่งขึ้น ละเอียดยิ่งขึ้น บางครั้งสุญญตานี้ก็ แทนความหมายของนิพพานนะจ๊ะ การพูดถึงสุญญตาก็คือการกล่าวถึงนิพพานนั่นเอง มีสุญญตาเป็นอารมณ์ บางครั้งก็จะใช้คำว่ามีนิพพานเป็นอารมณ์ เป็นเรื่องราวอันเดียวกันแต่ใช้คำที่ต่างกัน ใช้คำว่านิพพานก็ได้ ใช้คำว่าสุญญตาก็ได้ นิพพานนั้นว่างอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานนั้นว่างอย่างยิ่ง ในความที่ว่างอย่างยิ่ง เรียกว่าสุญญตา นั่นก็คือนิพพาน มีด้วยกันหลายหลากระดับความว่าง สุญญตาที่หมายเอาถึงตัวความรู้ ที่ยังรู้ได้ด้วยปัญญา รู้จักมันได้ด้วยปัญญา สุญญตาที่หมายเอาถึง ความว่างจากตัวเรา ว่างจากตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา สุญญตาในความหมายนี้เป็นตัวญาณทัศนะ หรือเป็นตัวความรู้ที่เกิดจากพลัง ของวิปัสสนา เมื่อมีการตรวจตราชีวิต ครบถ้วน เรียนรู้ว่าชีวิตนี้เกิดขึ้นจากอะไร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เกิดจากอะไร มีธรรมชาติเป็นอย่างไร ดับลงไปอย่างไร อะไรทำให้เกิด พอค้นคว้าครบถ้วนจึงค่อยพบว่าเอ้า มันมีแต่ระบบธรรมชาติล้วนๆ ไม่มีเรานี่ ไม่มีเราอยู่ในตัวชีวิต พอพบไม่มีเราอยู่ในตัวชีวิต ก็จะพบว่าชีวิตนี้ว่างจากตัวเราเนี่ยมันอันเดียวกัน ไม่มีเราอยู่ พอพบว่าชีวิตมันไม่มีเราก็จะรู้ว่าตัวชีวิตนี้มันก็ไม่ใช่เรานี่ พอพบไม่มีเราอยู่ในตัวชีวิต จึงพบว่าชีวิตนี้มันไม่ใช่เรา สุญญตากับอนัตตาเขาจะอยู่ด้วยกัน พอพบว่างจากตัวเรา ก็จะพบว่ามันไม่ใช่เราซะแล้ว ที่เคยคิดว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือเรา ก็เพราะมันไม่ใช่เรา เพราะในตัวชีวิตนี้มันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเราอยู่ พอพบว่าว่างจากตัวเราก็เพราะว่ามันไม่ใช่เรา ชีวิตนี้มันเป็นแต่ระบบธรรมชาติ นี่คือสุญญตา ที่เป็นตัวความรู้ เป็นตัว ที่ถึงได้ด้วยปัญญา แจ่มแจ้งอยู่ในตัวความเข้าใจ กับสุญญตาที่หมายเอาถึง การกระทำในใจ ด้วยภาวะแห่งการไม่ยึดถือสิ่งใดๆ เอามาเป็นอารมณ์ การกระทำในใจ ตรงนั้นจะเกิดบรรยากาศของจิตที่รู้สึกว่า กำลังว่างจากความยึดถือสิ่งทั้งปวงอยู่ โดยความเป็นตัวตน เอาความรู้เรื่องสุญญตานี่แหละมาใช้ในการปล่อยวางอารมณ์ทุกชนิด ไม่ว่าอะไรเข้ามามีสติสัมปชัญญะรู้แล้วก็ ทำในใจที่จะ ไม่ยึดถือสิ่งที่เข้ามา สิ่งที่สัมผัสสิ่งที่กระทบ ไม่ว่ากระทบ จากภายในหรือภายนอกทั้งอย่างหยาบอย่างประณีตอย่างละเอียด อะไรเข้ามาก็ มีการทำในใจว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่เรา แล้วก็วาง มันไม่ใช่เรา แล้วก็วาง มันไม่ใช่เรา แล้วก็วาง อะไรเข้ามา มันก็ไม่ใช่เรา แล้วก็วางหมดเลย เป็นการวางด้วย การกระทำในใจ มีการกระทำในใจที่จะนำความรู้เรื่องสุญญตามาใช้เพื่อสลัดวางอารมณ์ธรรมทุกชนิด ที่สัมผัส หรือที่ปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า บรรยากาศการกระทำในใจอย่างนี้จะสร้างความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกนะ ความรู้สึกว่าว่างจากความยึดถือว่าตน จิตคงอยู่ในความเป็นกลางระดับหนึ่ง คือ ไม่เข้าไปดึงไปผลัก ไม่เข้าไปบวกไปลบ เป็นการคงยั้งสติสัมปชัญญะ ให้อยู่นิ่งๆ ท่ามกลางการเกิดขึ้นดับลง เกิดขึ้นดับลง ของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือของ สิ่ง ที่เข้ามาสัมผัส มีสติสัมปชัญญะ ดึงความรู้เรื่องสุญญตานำมาใช้ ปล่อยวางอารมณ์ รู้สิ่งใดปล่อยวางสิ่งนั้น รู้สึกสิ่งใดปล่อยวางสิ่งนั้น สัมผัสสิ่งใดปล่อยวางสิ่งนั้น ด้วยการนำ ความเข้าใจเรื่องไม่ใช่เราเนี่ยแหละ เอามาใช้ พอสัมผัสมันก็จะมีการทำสัญญาในใจว่ามันไม่ใช่เรา แล้วก็วาง มันไม่ใช่เรา และก็วาง นี่คือการกระทำในใจด้วยความรู้เรื่องสุญญตา นั้นจิตจะมีบรรยากาศของความรู้สึกที่ว่างจากการยึดถือ อยู่ในภาวะที่ไม่เข้าไป กลมกลืนผสมผสาน ฝังตัวลงไปในอารมณ์ทุกชนิดที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันเหมือนจิตไม่เข้าไปแตะต้อง ไม่เข้าไปหยิบ ไม่เข้าไปจับ ไม่เข้าไปผสมผสาน ไม่เข้าไปบวก ไม่เข้าไปลบ ไม่เข้าไปดึง ไม่เข้าไปผลัก มันจะดูเฉยๆ แล้วก็วางมัน การกระทำอย่างนี้จะสร้างความรู้สึกว่ากำลังว่างจากความยึดถือว่าตน มันเป็นความรู้สึกนะ ที่เกิดจากการกระทำ กับประณีตขึ้นอีกก็คือจะไม่นำความรู้เรื่องสุญญตาเข้ามา วางไปเลย อะไรเข้ามาก็วางเลย ไม่ต้องทำในใจว่าไม่ใช่ตน ไม่ใช่ตน ไม่ใช่ตน ไม่ต้องทำในใจ บางบุคคลไม่ทำในใจ แต่มีความเข้าใจอยู่แล้ว ในส่วนลึก เมื่อสัมผัสสิ่งใดรู้อะไรทราบอะไร ก็วางเลย เป็นสักว่ารู้ สักว่าทราบ สักว่ารู้สึก สักว่ารู้แจ้ง สักว่าสัมผัสไปได้เลย โดยไม่เกาะเกี่ยวกำหนดมั่นหมาย ตรงนั้นก็สร้างบรรยากาศของความว่างจากความยึดถือ โดยไม่ต้องมีคำพูดในใจขึ้นมาว่ามันไม่ใช่ตน มันไม่ใช่เรา เขาจะวางเลย นี่คือประณีตขึ้นไปอีก ไม่ต้องทำสัญญาขึ้นมาว่ามันไม่ใช่เรา แต่วางความยึดถือไปเลย ตรงนั้นก็จะเกิดบรรยากาศของจิต ที่รู้สึกถึง ความไม่ยึดถืออะไร ความไม่เข้าไปฝัง ตัวตนไว้กับสิ่งใด ความไม่มั่นหมายสิ่งใดเป็นตัวตน ตรงนั้นก็จะเกิดความรู้สึกที่ว่าง บรรยากาศที่ว่าง จิตที่ว่างจากความยึดถือ กำลังรู้สึกอยู่ว่าไม่ได้ยึดถือ นั่นคือบรรยากาศอย่างหนึ่งนะ ของคำว่า สุญญตา ว่างจากความยึดถือว่าตน ด้วยการกระทำในใจ กับสุญญตาอีกความหมายก็คือ เป็นความรู้สึกของจิต ที่มีภาวะแห่งการระงับการปรุงแต่ง โดยไม่ต้องมีการกระทำในใจ อย่างนี้เขาเรียกกระทำในใจนะ อะไรสัมผัสกระทบ รู้แล้วก็วาง รู้แล้วก็ปล่อย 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 ตรงนี้เขาเรียกว่า กระทำในใจ มีการเจตนาจะปล่อย มีสติสัมปชัญญะรู้ทั่วถึงแล้วก็ปล่อย รู้ทั่วถึงแล้วก็ปล่อย ปล่อยคือดูเฉยๆ แล้วก็ไม่เกาะ ไม่กำหนด ไม่มั่นหมาย นี่คือ เป็นการปล่อยด้วยเจตนาจะปล่อย ปล่อยด้วยการกระทำในใจ แล้วมันก็ว่าง ตามสัดส่วน การปล่อยด้วยเจตนาปล่อยนี้ จะทำให้จิตหยุดปรุงได้ในระดับหนึ่งนะ เขาเรียกหยุด วิตกวิจารได้ ไม่คิด เห็นไม่คิด รู้ จำได้แต่ไม่คิด รู้สึกแต่ก็ไม่คิด ไม่คิดคือไม่วิตกวิจาร รู้แล้วตัดเลย รู้แล้วดูเฉยๆ จิตก็จะมีอุเบกขามากนะ ใครทำมากๆนี่จะนิ่งเลย จะว่างเลย จะเรียบเลย จะเย็นเลย นี่คือการกระทำในใจ อีกชนิดหนึ่งคือความว่างในชั้นระงับการปรุงแต่งของจิต เป็นสภาพจิตที่เข้าถึงฐานะแห่งการหยุดยั้งตัวมันเอง โดยไม่ได้ตั้งใจ เป็นกิริยาของจิตที่ระงับประณีตกว่าแค่หยุดคิด แต่มันเป็นการดับสัญญา เป็นการระงับสัญญา เป็นการระงับการปรุงแต่งต่อรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือเป็นการตัดขาดเลยจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ตัดขาดก็มีหลายระดับชั้นตั้งแต่ชั่วขณะ ตั้งแต่ระดับที่มั่นคง เป็นการตัดขาด ตรงนี้จะมีสภาพที่จิตหยุดการปรุงแต่ง ดับสัญญา และก็เพิกถอนสมมุติบัญญัติทั้งปวง เหมือนจิตนั้น ไม่มีคลองแห่งถ้อยคำทั้งหลายเหลืออยู่ เป็นความระงับของจิตตสังขารคือสัญญาเวทนาเจตนาผัสสะมนสิการ เป็นความระงับของวจีสังขารคือไม่มีวิตกวิจารเป็นความระงับของลมหายใจประณีต ภาวะอย่างนี้ลมหายใจ จะระงับไปด้วยแทบไม่มีลมหายใจนะ จะสัมผัสถึงความหยุดปรุง ตรงนี้ก็จะเป็นความว่าง ยังไม่เรียกว่าความว่างจากตัวเรานะตรงนี้เขาเรียกว่า ความว่าง หรือความระงับสังขารซึ่งก็เรียกมันว่าสุญญตาเหมือนกัน เป็นความ หยุดปรุง ที่ เกิดขึ้นกับตัวจิตหรือจิตนั้นซึมซับอยู่ในบรรยากาศตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องตัวปัญญาเลยนะ อย่างประเภทแรกเข้าถึงได้ด้วยปัญญาเป็นการเห็นด้วยปัญญา ที่รู้ว่าว่างจากตัวเรา อีกประเภทหนึ่งก็คือการกระทำในใจด้วยสติปัญญา ที่จะมีเจตนาไม่เกาะเกี่ยวสิ่งใดไม่ยึดถือสิ่งใด และเมื่อกระทำในใจด้วยปัญญาอย่างนั้นก็จะเข้าถึงความรู้สึกที่จิตจะรู้สึกว่าไม่ยึดถืออะไร และก็ว่างแล้วก็สงบแล้วก็ไม่คิด เป็นการปล่อยด้วยปัญญาและก็ได้รับความรู้สึกของจิตที่มีบรรยากาศของความ ว่างในชั้นไม่คิด กับชั้นที่จิตนั้นว่างในระดับดับสัญญาอันนั้นไม่ใช่ การหยุดคิดแล้วแต่มันเป็นการระงับที่ประณีตกว่าก็เรียกว่าดับสัญญา และไม่ได้มีเจตนาจะหยุดคิดหรือปล่อยวางละสละอารมณ์อะไร แต่เป็นภาวะที่จิตนั้น หยุด อยู่ด้วยตัวมันเองอย่าง ไม่ต้องอาศัยเจตนาไม่ต้องอาศัยการ ทำในใจเพื่อละอารมณ์ใดๆแต่เป็นความหยุดความระงับความดับ เมื่อมีองค์ประกอบเหมาะสมก็จะเจอสภาพอย่างนี้นะ จิตจะซึมซับบรรยากาศ ของความระงับสัญญาเวทนาสังขารได้แต่ยังมีวิญญาณอยู่ยังมีตัวรู้อยู่ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ที่สุดของการดับก็จะได้ ปราณีตที่สุดแค่ดับสัญญาเวทนา ดับเจตนาดับผัสสะดับการกระทำในใจทั้งปวง หรือจิตหยุดปรุงได้ปราณีตที่สุดเท่านี้เมื่อยังมีชีวิต เป็นอารมณ์ของสัญญาเวทยิตนิโรธด้วยอารมณ์ตรงนี้ สัญญาเวทยิตนิโรธคือดับสัญญาเวทนาไม่ได้ดับวิญญาณ ยังมีวิญญาณรู้อยู่ เป็นความว่างในชั้นที่ดับสัญญาเวทนาดับเจตนาดับผัสสะต่อสิ่งทั้งปวง และไม่มีการกระทำในใจใดๆ แต่ยังเหลือวิญญาณรู้อยู่ ยังไม่ว่างอย่างยิ่ง ความดับอย่างนี้จะสัมผัสได้ด้วยจิตที่เป็นเจโตวิมุตติหรือจิตที่หลุดพ้นชั่วขณะ หลุดพ้นชั่วขณะก็จะสัมผัสสิ่งนี้ได้ชั่วขณะแล้วก็จะคลายคืนกลับที่เดิม แต่จิตที่เป็นเจโตวิมุตติจะทรงสภาพนี้เลยตลอดกาลไม่กลับกำเริบพระเจ้าใช้คำว่า เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบ มันจะทรงความดับตลอดเวลานาที โดยไม่ต้องเข้าและไม่ต้องออก มันจะมีสภาพอย่างนี้อยู่ เป็นความระงับการปรุงเป็นความหยุดปรุง เมื่อมีชีวิตจะสัมผัสได้ในระดับความระงับประณีตที่สุดคือดับสัญญาเวทนาเจตนาผัสสะและมนสิการ นี้เท่านั้นจะมีรู้ หรือใน ตัวรู้ก็จะเป็นตัวรู้ที่คงอยู่โดยไม่มีการขยับกิริยา เหตุที่ตัวรู้ยังคงอยู่เพราะร่างกายยังคงอยู่ ตัวรู้จะเกาะอยู่กับประสาทรูป และไม่มีการขยับตัว เป็นจำเป็นรู้สึกเป็นคิด เป็นตัวรู้ที่หยุดการทำหน้าที่ทั้งปวงมันเหมือนกับ มีต้นเสา แล้วก็มีเงา เงาของต้นเสา มันเป็นเงาที่อยู่นิ่งๆเพราะเสามันอยู่นิ่งๆแต่ถ้าได้ยังมีต้นเสาอยู่ มีปัจจัยคือแสงอยู่ก็จะมีเงา เงาไม่ได้ขยับถ้าเสาไม่ขยับ วิญญาณรู้เขาคงอยู่เหมือนเงาที่เกาะกับรูป เขาจะไม่มีการขยับตัวได้อีก เหตุที่ยังเหลือวิญญาณรู้เพราะยังเหลือรูปขันธ์ รูปขันธ์รักษาวิญญาณรู้ให้ตั้งอยู่ แต่เป็นวิญญาณรู้ที่ปราศจากการเกาะเกี่ยวกำหนดเจาะจงอะไร ยึดถืออะไร มันจึงทำให้วิญญาณรู้นั้นหยุดการปรุงแต่ง หยุดการแตกตัวเป็นสัญญาเป็นเวทนาเป็นเจตนาเป็นผัสสะเป็นอะไรทั้งนั้น แต่คงอยู่เพราะรูปหล่อเลี้ยงวิญญาณ นั้นในระดับของจิตที่ว่างที่สุดในขณะการมีชีวิตจะยังมีวิญญาณรู้อยู่ แต่เป็นรู้ที่ไม่ขยับตัว รู้ที่ไม่มีการปรุง นั้นตัวรู้ตัวนี้จะมีใน จิตที่เป็นเจโตวิมุตติ หรือจิตที่เป็นสัญญาเวทยิตนิโรธ ในหนึ่งชีวิตจะสัมผัส จิตที่หยุดระงับที่สุดได้เท่านี้ ไม่เกินกว่านี้ จะดับสัญญาเวทนาอย่างแจ่มใสเพราะมีรู้อยู่ นั้นใครก็ตามที่เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธจะมีรู้อยู่ แต่เป็นสภาพรู้ที่ปราศจากการทำหน้าที่ เป็นความจำหมาย มันเหมือนรู้ที่ตั้งอยู่เฉยๆนิ่งๆ เหมือนเงาที่คู่กับวัตถุ ตัวรู้เป็นแค่เงา นี่จะเป็นความว่างอีกชั้นหนึ่งคือความระงับการปรุง เมื่อจิตหยุดปรุงจะเข้าถึงความว่างด้วยตัวสภาพจิต ซึ่งก็มีความแท้และไม่แท้ต่างกันตั้งแต่หยุดปรุงอย่าง มั่นคงไม่กลับกำเริบตรงนั้นก็เรียกว่าเป็นสมุจเฉทประหาร กับหยุดปรุงชั่วขณะ หยุดปรุงพระข่มไว้ ก็จะเข้าถึงมิติของการเพิกถอนสมมุติบัญญัติที่เหลือแต่ตัวรู้ที่หยุดปรุงนี้ได้เหมือนกันนะการปฏิบัติมันมีแต่อย่าง แท้อย่างไม่แท้แต่ก็เป็นความหยุดปรุงของจิต ซึ่งอยู่ในชั้นความว่าง และก็มีสุญญตาอีกความหมายหนึ่งที่ต้องยังถึงด้วยปัญญา และมองให้เห็นด้วยปัญญา ก็คือ สุญญตาในความหมายที่ปราศจาก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นมิติภาวะอันหนึ่งที่ปราศจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ปราศจากตัวเรา และปราศจาก ขันธ์ห้า เป็นภาวะที่ ไม่ใช่นามไม่ใช่รูป เป็นภาวะที่ดับสนิทของขันธ์ทั้งห้า นิพพานในขณะมีชีวิตนี่มันดับไม่สนิทนะ เป็นอารมณ์นิพพานที่ยังเหลือวิญญาณรู้อยู่ แต่ธรรมชาติที่พ้นไปแล้วจากนามรูปเด็ดขาด ก็จะเป็นธรรมชาติหนึ่งที่ทรงอยู่ เป็นสิ่งที่ทรงอยู่แต่ไม่ตั้งอยู่ณมิติใด ไม่ใช่ดินน้ำไฟลม ไม่ใช่นามธรรม ไม่ใช่รูปธรรม ไม่ใช่อารมณ์ของจิต เป็นสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลา และเป็นสิ่งที่ ปราศจากขอบเขต และไร้ที่สุด ปราศจากสิ่งปรุงแต่ง ไม่มีทั้งความมืดความสว่างไม่มีทั้งความเห็นผิดและความเห็นถูก แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ นี่เป็นนิพพานในความหมายที่เมื่อพ้นออกไป นิสรณวิมุตติจะรู้จักมันได้เมื่อพ้นออกไป จากนามรูปนี้หมดจด จะเข้าถึงมิติสิ่งนั้นโดยไม่ต้องมีการเข้าถึง แต่นิพพานส่วนนี้ เป็นธรรมชาติล้วนๆของมัน ที่จะรู้จักได้ด้วยปัญญาเหมือนกันนะ คนจะรู้จักนิพพานในความหมายนี้ได้ต้องทำจิตให้ถึงเจโตวิมุตติก็จะสามารถรู้ถึงนิพพานอีกความหมายหนึ่ง เรียกว่าอสังขตธรรมเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่าอสังขตธรรม ซึ่งอยู่คู่กันอยู่กับสังขตธรรมอสังขตธรรมจะรู้ได้เมื่อจิตนั้นเป็นวิสังขารก่อนนะ พอจิตหยุดปรุงจะมองเห็นอสังขตธรรมได้ ด้วยปัญญา สามารถรู้เมื่อภาวะที่วิญญาณพ้นไปจากรูปอีกครั้ง มิติตรงนั้นจะเป็นอย่างไรจะรู้ได้ด้วยปัญญา ก็เรียกว่าทำให้แจ้งได้ด้วยปัญญา พุทธองค์บอกว่าภิกษุทั้งหลาย สิ่งสิ่งนั้นมีอยู่ เป็นสิ่งซึ่งในนั้นไม่มีดินไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีลม ไม่ใช่อากาสานัญจายตนะไม่ใช่วิญญาณัญจายตนะไม่ใช่อากินจัญญายตนะไม่ใช่เนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่ใช่โลกนี้ไม่ใช่โลกอื่นไม่ใช่ระหว่างแห่งโลกทั้งสองไม่ใช่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ภิกษุทั้งหลายในกรณีอันเดียวกับสิ่งสิ่งนั้นเราไม่กล่าวว่ามีการมาไม่กล่าวว่ามีการไปไม่กล่าวว่ามีการจุติไม่กล่าวว่ามีการอุบัติไม่กล่าวว่ามีการเกิดขึ้น สิ่งนั้นไม่ได้ตั้งอยู่สิ่งนั้นไม่ได้เป็นไป และสิ่งนั้นไม่ใช่อารมณ์ นั่นแหละที่สุดแห่งทุกข์ละ พระพุทธองค์จะไม่อธิบายมากกับอสังขตธรรมตัวนี้นะจ๊ะเพราะเป็นเรื่องที่อธิบายไปก็ ไม่เข้าใจกันอยู่ดี เก็บเอาไว้ให้รู้กันเองนะแต่ให้รู้ว่ามีสุญญตาอีกความหมายหนึ่งคืออสังขตธรรม เป็นสิ่งที่ว่างอย่างยิ่งว่างที่สุด นี้เมื่อรู้จักนิพพานอันเป็นอสังขตธรรมธรรมชาติอย่างนั้นแล้วเนี่ย บุคคลผู้ มีการปฏิบัติ ก็จะเข้าถึงนิพพานในความหมายที่ประณีตสูงสุด คือว่างจากราคะโทสะโมหะ นิพพานในความหมายว่าว่างจากราคะโทสะโมหะเนี่ย มันจะเป็นบรรยากาศของจิตที่กลายเป็นอนุปาทาน อนุปาทานปรินิพพานเป็นความว่างจากตัวเรา ชั้นประณีต เป็นความว่างจากตัวเรา ที่จะรู้สึกต่อ ขันธ์ห้าว่าไม่มีเรา และรู้สึกว่านิพพานหรืออสังขตธรรม หรือจิตอันเป็นวิสังขารนั้นมันก็ไม่ใช่เรา นิพพานนั้นก็ไม่ใช่เรา และก็ไม่มีเรา ไม่มีเราผู้นิพพาน เป็นการวางความเห็นว่ามีเราออกหมด นั่นคือความเย็นของโมหะนะ ความดับสนิทของโมหะของราคะโทสะ จะเกิดมิติภาวะของจิตอีกชั้นหนึ่งที่ว่างจากความยึดถือว่าเราในความว่างทุกชนิด เป็นการปล่อยวางนิพพาน ปล่อยวางตัวเองผู้เข้าถึง มันจะเกิดบรรยากาศความรู้แจ่มใสในความว่าง เรียกเป็นการเข้าถึงความว่าง ซ้อนความว่าง การเข้าถึงความรู้ชนิดอย่างนั้นทำให้เกิดบรรยากาศของจิตที่ว่างและก็ว่างอย่างยิ่ง ประณีตละเอียดอ่อน นี่ก็คือเรื่องของสุญญตานะ ในระดับต่างๆ ทบทวนคงพอเท่านี้ ถ้าไกลกว่านี้ก็เตลิดแล้ว ที่สุดก็มีเรื่องของอสังขตธรรม และที่สุดก็คือวางอสังขตธรรม เมื่อราคะโทสะโมหะนั้นเย็น ก็จะมีภาวะความเข้าใจต่อนิพพานอย่างนั้น คือวางมันด้วย เคยมีคนถามท่านพระสารีบุตรว่านิพพานเป็นอย่างไร อยู่ที่ไหน ท่านตอบว่าอยู่ที่ความสิ้นราคะโทสะโมหะ นี่คือพอสิ้นสามตัวก็จะว่างจากเรา และบนความว่างจากเราก็จะมีมิติของความระงับสังขารอยู่ณที่นั้นด้วย ว่างจากเราไปพร้อมกับระงับสังขาร สิ้นราคะโทสะโมหะมันจะมีจิตอันเป็นวิสังขาร และมีปัญญาที่ว่างจากความยึดถือในความเป็นวิสังขาร เป็นความว่างในว่าง ถึงสิ่งนี้รวมอยู่บนความสิ้นราคะโทสะโมหะ ถ้าถามว่านิพพานอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ความสิ้นราคะโทสะโมหะ นี่คือความครบถ้วนนะ พอสมควรจบเรื่องสุญญตาทีนี้ก็เหลือไปทำนะ กราบลาพระ